ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ แม้จะเพิ่งค่ำลง ทว่าบรรยากาศในหมู่บ้าน กลับเงียบเหงา และวังเวงแบบแปลกๆโดยเฉพาะป่าลายรอบบ้านของเคน
คืนนี้มะลิเข้านอนก่อนพี่เลยนะ
อ้าว พี่เขน จะไปไหนเหรอ
คือพี่เจอสวดมนต์ทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลใหญ่ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรน่ะ แล้วถ้าคืนนี้มีเสียงอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็อย่าไปสนใจนะ แล้วที่สำคัญ อย่าลุกออกมาดูอย่างเด็ดขาดล่ะ ถ้าเสร็จพิธีเมื่อไหร่ พี่จะกลับเข้าไปนอนเอง
จ้า
หลังจากอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เคนก็รีบเข้าไปในห้องพระทันที แต่มันก็ร้อนรุ่ม จนเขาต้องเปิดหน้าต่างรับลม แล้วตอนนั้นเอง ที่เขามองเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มมากมายที่เกาะอยู่ริมรั้ว ผิวอันขาวซีดผิดมนุษย์ ที่สะท้อนกับแสงจันทร์ทำให้เคนรับรู้ได้ทันที ว่านั่นละ คือพวกสัมภเวสี แต่น่าแปลก ที่พวกมันไม่ได้กลัวเขาเหมือนเคย
จะมาขอส่วนบุญกันเหรอ เออ เดี๋ยวจะอุทิศไปให้
เขาเลิกสนใจกลับมานั่ง รวบรวมสมาธิ ตั้งจิตบริกรรมคาถา กายอันร้อนรุ่มจึงค่อยๆคลายลง แต่เพียงชั่วประเดี๋ยวเดียว เสียงพวกผีที่ด้านนอกก็ดังมารบกวน ราวกับพวกมันมายืนคุยกันอยู่ที่ข้างหู
แล้วไอ้พวกผีบ้าเอ้ยอยากได้ส่วนบุญก็อย่ามากวนประสาทกันสิเว้ย ถ้าไม่ติดว่าทำพิธีอยู่นะน่าดู
เคนเร่งสวดคาถาต่อ ทว่ามันไม่อาจข่มความร้อนรุ่มจากภายใน ใต้ผิวหนังของเขา เหมือนมีเข็มนับแสนนับล้านทิ่มแทงโผล่ออกมา นั่นเส้นขนแต่ละเส้น กำลังทยอยแข่งกันทิ่มออกมา ใช่แล้วเขากำลังจะกลายร่างเป็นเสือแบบควบคุมไม่ได้
ไม่ได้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  เราต้องควบคุมมันให้ได้
ทว่ายิ่งข่มไว้มากเท่าใด ความเจ็บปวด ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น เสียงร้องทรมานของเขน ทำให้มะลิ ทุบประตูระรัวที
พี่เขน พี่เขน เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ เปิดประตูให้ฉันที
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวมาลีอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่างเด็ดขาดเลย
แล้วเพียงไม่นาน ร่างของเขนก็กลายเป็นเสือโคร่งใหญ่ เป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่ไม่มีสำนึกรับผิดชอบชั่วดี ทุกอย่างของมัน ล้วนดำเนินไปด้วยสัญชาตญาณความหิวกระหาย บังคับขาให้ก้าวเท้าไปที่ประตู
ไม่ได้ มึงจะทำอย่างนั้นไม่ได้ นี่มันมะลินะเว้ย
เขนอยากเดินไปอีกทาง ทว่าขานั่นสิ กำลังพาเขาไปอีกทาง สมิงเขน วิ่งเตลิดเปิดเปิง ไปตามสัญชาตญาณหิวกระหาย วินาทีนั้นเขาจดจำอะไรไม่ได้เลย นานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ รู้สึกตัวอีกที เขนก็กลับมาถึงบ้านในร่างของมนุษย์แล้ว เนื้อตัวเขาเปรอะเลอะไปด้วยเลือด
งงชิบหาย เลือดนี้มาจากไหนวะ หรือว่า จะเป็นของ
เขนใจเสียเมื่อนึกถึงมะลิ ทว่าเมื่อมองเธอที่กำลังร้องไห้อยู่บนบ้าน เขาค่อยโล่งใจขึ้นมาบางส่วน
ตอนนั้นฉันได้ยินเสือดังมาจากในห้อง ฉันคิดว่าพี่ถูกเสือกินไปซะแล้ว แล้วนี่พี่ไปทำอะไรมา ถึงได้ มีเลือดเต็มตัวแบบนี้ล่ะ
เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขนพยายามนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ เมื่อก่อนหน้า ทว่าเขาก็นึกอะไรไม่ออกเลย
สาธุ อย่าให้เลือดนี้เป็นเลือดของคนเลย
พี่รีบเข้าห้องก่อนเถอะ เดี๋ยวใครจะผ่านมาเห็นเข้า เรื่องจะยุ่งไปกันใหญ่ ฉันไม่รู้ข้อห้ามข้อนี้ของพี่มาก่อน เรื่องมันก็เลยลงเอยแบบนี้ ขอโทษนะ พี่เขน
อย่าไปโทษตัวเองเลย มันคงเป็นเวรเป็นกรรมของพี่นั่นแหละ พี่ทำไม่ดีกับคนอื่นมามาก รวมทั้งมะลิด้วย เวรกรรมก็เลยตามสนอง ส่วนเรื่องเลือดเนี่ย ก็คงได้แต่ภาวนาว่ามันไม่ใช่เลือดคน
เรื่องนี้เขนรู้ดีว่า ถ้าเขากินคนเมื่อไร สามวันให้หลังเขาจะกลายเป็นเสือตลอดไป ไม่อาจกลับมาเป็นคนได้อีก เช้าอีกวันเขนกับมะลิ ถึงได้ข่าวจากชาวบ้านว่า ควายทิดนวลถูกเสือกิน ค่อยทำให้เขาคลายใจไปเปราะหนึ่ง ที่รู้ว่าเขายังไม่ได้ พลั้งเผลอกินเนื้อคนเข้าไป หนทางแก้จึงยังพอมีอยู่ ถ้าเขาสามารถบำเพ็ญเพียรตบะ ข่มจิตใจให้พ้นคืนวันพระไปได้สามครั้ง
ยังมีหวังอยู่ใช่ไหมพี่เขน
ถ้าพี่ไม่พลั้งมือกินคนเข้าไป ย่อมพ้นอาถรรพ์นี้ไปได้แน่ๆ
แต่ถ้าพี่กินคนไปแล้วล่ะ
พี่ก็จะกลายเป็นเสือ ไม่อาจกลับหวนเป็นคนได้อีกเลย
หลายวันผ่านไป ก็ยังไม่มีใคร ได้เบาะแสของเสือที่บุกมากินควาย หลายคนจึงตั้งข้อสังเกต น่าจะเป็นฝีมือของเสือสมิง ในช่วงนี้ ชาวบ้านดอนตาล จึงอยู่กันอย่างหวาดผวา เย็นย่ำของวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเวียนมาบรรจบ เขนเตรียมการผูกตัวเองไว้กับเรือน
มะลิ คืนนี้เองกลับไปนอนที่บ้านพ่อก่อนนะ เช้า ค่อยกลับมาไขกุญแจให้พี่
ไม่ มะลิจะอยู่กับพี่เขน จะไม่ทิ้งพี่ไปไหน
ไม่ได้สิมันเสี่ยงเกินไป
แต่ไม่ว่า จะพูดอย่างไร เธอก็ไม่ยอมไป เขนจึงคิดว่าคงจะด้วยอำนาจมนตรา ที่เขาผูกไว้นั่นละ เธอถึงได้รัก และหลงเขาชนิดไม่กลัวตายแบบนี้ เขนหยิบดินปั้นจากกล่องไม้สีดำขึ้นมา ร่ายบริกรรมคาถา กระตุกแก้สายสิญจน์นั้นออก
นับแต่นี้ ถ้าเองจะรักพี่น้อยลง หรือไม่รักเลยก็ไม่เป็นไรนะ มะลิ เวลาเนี้ยพี่ขอให้เอง ได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย พี่ก็สบายใจแล้ว
เรื่องที่พี่ทำของใส่ฉัน ฉันก็รู้มานานแล้วล่ะ แต่จริงๆ ฉันเองก็รักพี่เหมือนกัน เพียงแต่อาจจะไม่มากพอขนาดหนีพ่อตามพี่มาแบบนี้ ฉันเชื่อมั่นในตัวพี่นะ ว่าถึงพี่จะกลายร่างเป็นเสือ แต่พี่ก็จะไม่คิดทำร้ายฉัน ไม่งั้น เมื่อคราวก่อนฉันคงถูกพี่กัดตายไปนานแล้ว
แต่นั่น มันอาจจะเป็นแค่โชคดีของพวกเราเท่านั้นแหละ มันอาจจะไม่มีครั้งที่สอง
คืนนี้ ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆพี่เถอะนะ ถ้ามันจะเป็นการเห็นหน้ากันครั้งสุดท้ายของชีวิต ฉันก็ยอม ถือว่าเราสองคน มีวาสนาต่อกันเพียงเท่านี้
มะลิอย่างดึงดันไม่ยอมง่ายๆ เขนเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะเวลาก็ล่วงเข้าไปได้ทุกที
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น เอ็งอยู่แต่ในห้องนะ ห้ามออกมาอย่างเด็ดขาด จนกว่าจะเช้า
จ้ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด
เขนกำลังจะจัดการล่ามโซ่ตัวเองไว้กับเสาเรือน พลันเกิดอากาศแปรปรวนแบบแปลกๆ ต้นไม้รายรอบบ้าน โยกเอ็นดังอื้ออึง เขนรับรู้ได้ในทันทีว่า ต้องมีจอมขมังเวทที่ไหนสักแห่งต้องการลองดีกับเขาแน่ๆ จึงหยุดมือชะงักค้าง เขาจำเป็นต้องจัดการพวกนี้ก่อน ไม่เช่นนั้นอาจเป็นภัยกับตัว
น้อยไอ้พวกนี้ พอเห็นความแก่กล้าตกลงหน่อย ก็อยากลองดีกันเลยนะ ได้ เดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน
เขนลุกขึ้นเดินสะพายย่ามลงบ้านไป ทั้งลมทั้งฝุ่น ปลิวคลุ้งมาตีหน้า เขาจึงร่ายพระเวท แล้วเป่าพรวดออกไป อากาศวิปริตตรงหน้าถึงได้สงบลง
พวกเองเป็นใครกันวะ ถึงได้พากันมาก่อกวนข้าแบบนี้
ไม่มีเสียงตอบ หากลานดินตรงหน้า ได้เกิดกลุ่มควันสีขาวค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจนเป็นรูปร่าง ควายตัวใหญ่ ดำมาเมื่อมหน้าเกรงขาม พร้อมๆกับผีร่างใหญ่สองตัวที่ยืนอยู่ใกล้ๆกัน สองผีจ้องเขม็งมาที่เขนด้วยดวงตาอันเหลือกโปน ที่ไร้ตาดำ
ไม่สำคัญหรอกว่าพวกกูน่ะเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ วันนี้ คือวันตายของมึงไอ้เขน
ถ้าอย่างนั้น ก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนนะเว้ย
สองผีดิบ กับควายผี เดินทื่อเรียงหน้ากระดานตรงเข้าหา เคนรีบล้วงเอาข้าวสารซัดออกไป
ไม่แน่นี่หว่า
ทว่าพลันนั้นเจ้าควายธนูก็พุ่งทะยานนำมาก่อน เขนสวนด้วยข้าวสารเสกอีกหน แต่ทำให้ผิวดำมาเมื่อมของมันไม่ได้เพียงเล็กน้อย ควายผีคำรามลั่นสะบัดหัวไปมา
มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นซะ อย่าให้ข้าเอาจริง พุทธังบังจักขุ ธัมมังบังจักขุ สังฆังบังจักขุ อาหังปิตัง ปะรา ยานติ ควายตู้ลูกพ่อ หายตัวแล้วไปจัดการมันเร็ว
สิ้นเสียงคาถาบทนี้ ร่างควายผีตรงหน้าก็หายวับไปในอากาศทันที
ยุ่งแล้ว มันใช้คาถากำบังตนเหรอ
เคนรีบทรุดตัวนั่งลง ลากนิ้วขีดพื้นเพื่อสร้างเกราะแก้วป้องกันภัย ทว่าทันใดนั้นแรงกระแทกมหาศาลก็ซัดเข้าที่ชายโครงจนตัวลอย ร่างของเขนร่วงลงกองกับพื้นอย่างสิ้นท่า เจ้าควายพยนต์ปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้ง พร้อมกับยกกีบเท้าอันใหญ่ หนาเหมือนค้อนเหล็ก ย่ำกระแทกลงที่กลางอก เขนหลบไม่ทัน จึงถูกเหยียบ เมื่อมันจะซ้ำอีก เขนจึงรีบกลิ้งตัวหนี แต่ไอ้สองผีนั้นกระโดดเข้ามาซ้ำรุมกระทืบ
เป็นไง อิ่มตีนดีไหมล่ะ <laughs>
ไม่น่าประมาทเลยเรา
หนทางเดียวที่จะเอาชนะ พวกภูตผีนรกนี้ได้ ก็คงจะเหลือแต่ วิชาเสือสมิงเท่านั้น ซึ่งเขาไม่อยาก จะเลือกวิธีนี้เลยในตอนนี้ แต่ก็มันจำเป็น เขนรวบรวมจิตใจตั้งมั่นใหม่ ร่ายพระเวทเร็วปรือ กลายร่างเป็นเสือโคร่งใหญ่ ควายผีพุ่งขวิดแต่เขาหลบทัน ก่อนพุ่งเข้าขย่ำคอเต็มแรง ก่อนที่มันจะทันได้หายตัวไปอีกหน ควายผีพยายามดิ้นรนแต่ก็ดิ้นไม่หลุด แล้วร่างนั้นก็แตกสลายหายไปเป็นเพียงอากาศธาตุ
มามาไอ้ตีนหนัก ถึงคิวพวกเองบ้างแล้ว
สองผีเงื้อดาบกวัดแกว่งไปมาไม่ให้เข้าใกล้ สมิงเขนเดินตามโชคร้ายเป็นของมันที่ถอยหลังไปสะดุดกับท่อนฟืนจนหงายหลัง เขนสบโอกาส กระโจนตะปบกรงเล็บเร็วไว สองผีดิบพลิกดิน ร่างแตกสลายหายไปในบันดล
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ข้าแพ้ได้ยังไงเนี่ย กูเตือนแล้วก็ไม่ฟังว่าอย่ามายุ่งกับกู
และเสียงคำรามนี่เองทำให้มะลิ ที่แง้มหน้าต่างดูเหตุการณ์อยู่ ตกใจงับหน้าต่างปิดจนเสียงดัง ซึ่งเป็นจังหวะเดียว ที่สมิงเขน เหลียวไปมองเห็นเช่นกัน มันทะยานพุ่งเข้าหาสิ่งเร้าตามสัญชาตญาณ ขึ้นไปบนบ้าน ตรงไปยังห้องที่มีคน ตะกายพังประตูเข้าไป ด้วยเรี่ยวแรงเหนือสัตว์ธรรมดาทั่วไป เวลาผ่านไปเท่าใดไม่ทราบได้ เขนคืนร่างกลับเป็นคนแล้ว หากเนื้อตัวเปรอะเลอะไปด้วยเลือด กลิ่นคาวคละคลุ้ง ชวนเฮียน
นี่เรา ไปกินไข่มาวะเนี่ย
ความรู้สึกสุดท้าย คลับคล้ายคลับคลาว่า ตัวเองเดินขึ้นไปบนบ้าน และตรงไปที่ประตู
เฮ้ย หรือว่า มะลิ
เขาเหลียวมองไปที่ห้องนอน ก็ใจหล่นวูบ บานประตูไม้ เอียงกระเทเร่ ไม่ต้องสงสัยแล้วว่า เลือดบนตัวคือของใคร เขนสิ้นเรี่ยวแรงจะทรงตัว เขาซบหน้าร่ำไห้
โธ่ มะลิ มะลิ ทำไมอ่ะทำไมเรื่องราวมันต้องลงเอยแบบนี้ด้วย มะลิ
แต่ที่เขากำลังนั่งร้องไห้ฟูมฟาย จู่ๆ เสียงเรียกดังมาจากทางตีนบันได เสียงเรียกชื่อเขาดังซ้ำๆราวกับเป็นความฝัน
พี่เขน พี่เขน มะลิกลับมาแล้ว
เขนชะงักกึก
นั่นคง เป็นดวงวิญญาณของมะลิแน่ๆ
จนกระทั่งมาลิโผเข้ากอดนั่นละ เขาถึงได้รู้ตัวเองว่าไม่ได้ฝันไป
รอดไปได้อีกคืนแล้วพี่เขน เหลืออีกแค่วันพระเดียว พี่ก็จะล้างอาถรรพ์ได้แล้ว
อ้าว ถ้าพี่ไม่ได้กินคน แล้วเลือดบนตัวของพี่อะ คืออะไรวะ
คืออย่างนี้พี่เขน มันคือแผนของฉันเอง ที่กันไว้เผื่อความผิดพลาด แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ตอนพี่กลายเป็นเสือไปแล้ว ฉันตั้งใจเองแหละที่จะปิดหน้าต่างเสียงดัง เพื่อเรียกความสนใจจากพี่ ให้พี่ตามขึ้นมาบนบ้าน พอพี่พังประตูเข้ามา ฉันก็หนีออกทางหน้าต่างแทน แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าละเมาะท้ายไร่ พี่วิ่งไล่กวดฉันมา ฉันก็เข้าไปซ่อนในกอไผ่ พี่เดินวนเวียนอยู่รอบแถวนั้น ก่อนจะเห็นวัวที่ฉันซื้อมาล่ามเตรียมไว้ให้ พอพี่เขนกินเสร็จก็เดินกลับบ้าน ฉันรอจนแน่ใจว่าพี่คืนร่างแล้ว ฉันถึงวิ่งตามมา
ถ้าอย่างนั้นก็เหลืออีกแค่วันพระเดียวเท่านั้นล่ะ
เขนกอดมะลิแน่น ยิ้มดีใจทั้งน้ำตา ความหวังเขายังมี
คราวนี้แหละ พี่จะล่ามตัวเองแล้ว ไว้ตั้งแต่หัววันเลย
เขนค่อยสบายใจขึ้นหน่อย ที่นิมิตที่เขาเห็นในตอนแรก เป็นเพียงสิ่งที่เขาคิดจินตนาการขึ้นมาเองเท่านั้น หลายเดือนต่อมา ข่าวเสือร้ายก็ไม่ปรากฏขึ้นอีก ส่วนอาจารย์เขน ก็เลิกรับทำเสน่ห์มนต์ดำอย่างเด็ดขาด เพราะเขาไม่อยากพลาดเป็นหนสอง เขายังอยากครองรัก กับมะลิ ไปตราบนานเท่านาน หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ